สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราเตรียมมาพบกับละครอีกสองเรื่องนะคะ ที่คาดว่าจะเปิดโผเร็วๆนี้ค่ะ ขอบคุณเครดิต เจ็ด เอช ดี Society เอฟ ซี เจ็ด นะคะ ซึ่งจากแคปชั่นนะคะที่แม่อ้อยสรุปได้นะคะ จะมีอยู่สองแคปชั่นด้วยกัน ซึ่งประมาณการได้นะคะว่าจะมีละครอีกสองเรื่องค่ะ โดยจากแคปชั่นแรกค่ะที่ว่าแอดสายฝันตำนานบทใหม่กำลังจะเกิดขึ้น นี่เนี่ยฝันเป็นตุเป็นตะมากๆอ้ายดีงามนะแก แล้วเจอกันนะจ๊ะฝันจริงหรือจกตา และตำนานที่แอดว่านะคะก็คือติ๊กอ้ำเข้มค่ะ ซึ่งทำให้แม่อ้อยนะคะ นึกถึงละครเรื่องลมพัดผ่านดาวค่ะ ที่เมื่อก่อนหน้านี้นะคะแม่อ้อยก็เคยได้ทำคลิปไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ว่าติ๊กกำลังจะหยิบนวนิยายเรื่องลมพัดผ่านดาวของว.วินิจฉัยกุลมาทำเป็นละครค่ะ ซึ่งช่องก็อนุมัติแล้วด้วยค่ะ และอยู่ระหว่างการนำมาเขียนเป็นบทละครค่ะ แล้วก็เลือกนักแสดงด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นไปได้นะคะว่าติ๊กอาจจะเล่นเองด้วยและเป็นผู้จัดด้วยเหมือนกันค่ะ และสำหรับละครเรื่องลมพัดผ่านดาวค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของดาราชาแล้วก็วายุค่ะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยต่างตกหลุมรักกันค่ะ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ที่จะลงเอยกันได้ค่ะ ด้วยเหตุเพราะคนรอบข้างของดาราชาต่างไม่ยอมรับวายุค่ะ และเขาก็รู้ว่าตัวเองนั้นแตกต่างกับดาราชา เมื่ออุปสรรคบนเส้นทางแห่งความรักของคนทั้งคู่นะคะ เริ่มเห็นเด่นชัดมากยิ่งขึ้นแล้ว ทรงวัดค่ะชายหนุ่มที่ดาราชาหลงรักมานานนับสิบปี และมีอิทธิพลกับความรู้สึกของเธอเสมอ ก็กลับเข้ามาในชีวิตค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ดาราชาจะตัดสินใจอนาคตของตนเองว่าจะเลือกใครค่ะ ระหว่างทรงวัดและวายุนะคะ ซึ่งก็เป็นละครแนวรักสามเศร้าอีกเหมือนกันนะคะ และทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ เรื่องลมพัดผ่านดาวเนี่ยก็เป็นนวนิยายเรื่องแรกที่ว.วินิจฉัยกุลได้ทำตอนจบไว้สองแบบค่ะ งานนี้เราก็ต้องมารอดูกันนะคะ ว่าเมื่อหยิบนำมาทำเป็นฉบับละครแล้วจะจบลงแบบไหนค่ะ และจะใช่เรื่องนี้จริงหรือไม่รอเปิดโผเร็วๆนี้จ้า อันนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นโดยส่วนตัวของแม่อ้อยเท่านั้นนะคะ ยังไงก็รอประกาศจากทางช่องอีทีแล้วกันค่ะ เรามาดูที่เรื่องต่อไปกันเลยแล้วกันค่ะ กับแคปชั่นที่สองนะคะแอดสายฝันกานต์ณัฐชาชยังคานนท์นางเอกดาวรุ่งงานละครรุมสุดๆฮอตสุดๆกับละครใหม่ตำนานลูกหลาน คุณทวดคนใหม่พร้อมไร่มนเร็วๆนี้ เตรียมประกอบพระเอกดาวรุ่งสุดฮอตเคมีดีๆแล้วเจอกันนะจ๊ะ จะเสกให้เธอนั้นมารักกันฝันจริงหรือจกตารอพร้อมกันเร็วๆนี้จ้า ซึ่งจากแคปชั่นที่ว่านี้นะคะทำให้แม่อ้อยนึกถึงละครเรื่องสาวน้อยในตะเกียงแก้วลอยมาเลยค่ะสำหรับสาวกานต์นะคะก็ถือว่าเป็นนางเอกดาวรุ่งที่ตอนนี้มีละครอยู่ระหว่างการถ่ายทำแล้วก็รอการออกอากาศอยู่รวมทั้งหมดประมาณสามเรื่องนะคะเริ่มจากเรื่องแรกค่ะเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซค่ะซึ่งก็มีคิวจ่อลงออกอากาศนะคะให้เราได้ชมกันในวันจันทร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้เป็นตอนแรกค่ะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือละครเรื่องเสาห้าค่ะที่มีทีเซอร์ออกมาก่อนหน้านี้บ้างแล้วนะคะและคาดว่าจะออกอากาศต่อจากละครเรื่องสามีชั่วคืนค่ะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง น่าจะได้ออกอากาศวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะคะ และอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่สาวกานต์อยู่ระหว่างการถ่ายทำนั่นก็คือละครเรื่องหงส์ฟ้าค่ะ มาประกบคู่กับโอ๊ตชาคริตนั่นเองค่ะ และสำหรับเรื่องล่าสุดนะคะ ถ้าอย่างที่แอดมินบอกนะคะ ถ้าเป็นไปตามค่ายก็น่าจะเป็นละครเรื่องสาวน้อยในตะเกียงแก้ว ที่จะมีการนำมารีเมคอีกครั้งนะคะ และถ้าเกิดว่านับตั้งแต่ครั้งแรกมาจนถึงครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นครั้งที่ห้าเลยค่ะ สำหรับละครเรื่องสาวน้อยในตะเกียงแก้วนะคะ ที่ถูกนำมาสร้างไปแล้วถึง สี่ ภาคด้วยกันค่ะ โดยครั้งแรกเลยค่ะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะนำแสดงโดยป๋อ ณัฐวุฒิแล้วก็แคทรียา อิงลิชค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็มีการสร้างต่อในภาคที่สองนะคะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งใช้ชื่อว่าสาวน้อยในตะเกียงแก้วภาคสองนำแสดงโดยเติ้ลตะวันแล้วก็ปูไปรยาค่ะ ส่วนขวัญอุษามณีค่ะก็เล่นในเวอร์ชันนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นนางร้ายนั่นเองค่ะ จากนั้นต่อมาอีก แปด ปีค่ะ ก็มีการสร้างเป็นภาคที่สามอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และใช้ชื่อว่าอสูรน้อยในตะเกียงแก้วนำแสดงโดยอ๊อฟชนะพล ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก แล้วก็ทับทิมอัญรินทร์ค่ะ ต่อจากนั้นอีก หก ปีค่ะ ก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ หรือว่าภาคล่าสุดเป็นภาคที่สี่นะคะ ใช้ชื่อว่าพ่อมดเจ้าเสน่ห์ค่ะ ซึ่งนำแสดงโดยโดนัทภัทรพล พิมพิมประภาค่ะ และถ้าครั้งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าแม่อ้อยเดาถูกก็คาดว่าจะเป็นเรื่องสาวน้อยในตะเกียงแก้ว และก็เป็นภาคที่ห้าด้วยนะคะ แต่ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าในภาคนี้จะใช้ชื่อเรื่องว่าอะไรนะคะ ส่วนพระเอกจะเป็นใครนะคะ เราก็มารอลุ้นกันอีกทีแล้วกันนะคะ แต่ถ้าบอกว่าเป็นดาวรุ่งสุดฮอตเคมีเข้ากันดีๆนะคะ โดยส่วนตัวแม่อ้อยนึกถึงยูโรยศวรรธน์แล้วก็โอ๊ตชาคริตค่ะ แต่ว่าโอ๊ตชาคริตเนี่ยก็กำลังมีผลงานร่วมกันกับกานต์อยู่ก็คือละครเรื่องหงส์ฟ้าที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำแต่ก็เป็นไปได้นะคะ ที่ทั้งคู่อาจจะโคจรมาพบกันอีกเป็นเรื่องที่สองก็เป็นได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ เราก็ต้องรอประกาศจากทางช่องอีกทีแล้วกันค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดว่าเป็นเรื่องอะไรและพระเอกจะเป็นใครได้บ้าง ก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ